สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้าแต่ยังกินพระเสาเฮามัน
สิเป็น ปลาค่อปลาดุก
พี่น้องเฮาสิปิ้งปลาเนาะ สดๆอยู่ <laughs> โอ้งามตัน อู้คือมันแท้ กินแล้วล่ะจ้าโอ้เป็นตาแซ่บคักแท้นี่แหม
มาเด้อครับผม FC ทุกท่านเลยครับผม
พี่น้องปลาแดก
เอาอยู่ให้ระวัง
ปิ้งปลาอุ้ยปิ้งปลามันพี่น้องบ่ใหม่ปลากับมันคือเก่า
กินสดนี่ก็แซ่บสุดเลย
แต่ว่าอยู่ร้านค้ามีแล้วเด้ล่ะของใหม่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นเอามาแต่ไส สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีตอนเช้าสวยๆนิดนึงพี่น้อง
แต่ยังกินพระเสาเฮามัน
ครับพี่น้องไฮไลท์เฮาก็สิเป็น ปลานี่ผมเอียบไว้แล้วเด้อพี่น้อง ปลาค่อปลาดุก
ปลาค่อปลาดุกใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดได้ทั้งนั้นล่ะแต่ใส่คู่มืออยู่พี่น้องก็มื้อใดก็ถ่ายเบิ่งบ้างบ่ได้เบิ่งบ้างนั่นล่ะ ย้านพี่น้องเบื่อก่อนเทิงผมบ่ได้ไปนอนค้างคืนคือเขา
จ้า
ว่ามันก็ต้องฟ้าวกลับมาเฝ้าเบิ่งบ้านเบิ่งหยังมันอยู่คนเดียวอยู่พี่น้องแม่ท้องก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ช่วงนี้พากัน สวนทางกันตลอดอยู่ ผมก็ต้องมาเฝ้าบ้านแล้วพี่น้องตอนนี้คือ เป็ดไก่ หมาเต็มเลยไก่น้อยไอ้อีนี่ ได้ลูก13ตัวตอนนี้พี่น้องเหลือ4ตัว
โอ้ คนบ่ค่อยได้อยู่บ่ค่อยได้ดูแลเนาะ
หายเลยโดยมากมันหายเป็นคู่
เป็นอิหยัง
มีเที่ยหนึ่งหายมื้อเดียว4ตัว
ปาดเสียแต่ละ4ตัวปานนั้น
มื้อวานมื้อก่อนนี่เสีย2ตอนนี้เพิ่นเหลือ4ตัวตัวรู้ตัวคือหยังนะ
โอ้
เลี้ยงลูกดีอยู่พี่น้อง
ที่จริงมันใหญ่กายตายแล้วเดะนั่น
แม่นแต่ว่ามันจะ เทิงนกเทิงแมว
จ้ะ
นกก็สิมาจอบกินมันก็ต้องเฝ้ามันเรื่อยแต่ว่าผมก็แวบไปหายกลับมาไก่หายแล้วพี่น้อง
<laughs> พี่น้องเฮาสิปิ้งปลาเนาะ ปิ้งปลา
ครับผม ปลากับไอ้นี่ลวกผักพี่น้อง
ลวกผัก แล้วก็สิบองปลาแดก
แล้วก็บองปลาแดกใส่มะขามหน่อย
จ้า
ครับพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ผมสิลวกผักก่อน
ค่ะ พี่น้อง ปิ้งปลาจ้ะ
ครับปิ้งปลาค่อแต่ว่าปลาดุกผมห่อใบตองเด้อพี่น้องบ่ห่อบ่ได้
มันติดบ่
มันสิติดเลยพี่น้องบ่ได้กินดอกถ้าบ่ห่อ เพราะว่า ย่างไฟสิติดหีบหมดพี่น้องเสียดายปลา ห่อมันสุกก่อน
จั่งออกมาใส่ว่าติ
พี่น้องแต่ปลาค่อนี่กำลังสิสุกเห็นบ่ส่ำนี้ก็พอตายแล้วนี่เพราะว่าปลาซุมนี้เราคั่วเกล็ดออกแล้วแหมพี่น้อง
เออเสียทางเสียสดๆอยู่ <laughs> โอ้งามตัน
เนาะว่า
อู้คือมันแท้ นี่มันเงียบๆเลย
ปลาหน้านี่มันเด้อพี่น้อง
โอ้พี่น้องปาด ใส่น้ำมันหมูว่ะ
บ่เหลว
คือมันคักมันแหน่เถอะละเบิ่งแหน่เงียบๆๆอยู่น่ะ
แม่นพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก
โอ้โอ้คือมันไวแท้บ่ทันได้กินข้าวใหม่อยู่แหม แต่เก่าเพิ่นว่าข้าวใหม่ปลามันแหมอันนี้บ่ทันได้เป็นหยังอยู่พี่น้อง
ปีนี้จักสิได้กินบ่ดอกพี่น้องแถวบ้านดอนดู
<laughs> เป็นจั่งใด
น้ำขึ้นแรงแล้วว่าซั่น
เอ้า นาพ่อหำเป็นจั่งใด
คิดว่า ต้องลุ้นตลอดเลย
โอ้ตะเลตนเลาแต่เฮ็ดปีใดก็ได้ พี่น้อง
ว่ามันอยู่ที่
ปี
ตอนนี้น้ำบ่ทันได้ลงเลยพี่น้องประมาณอาทิตย์แล้วขึ้นมาอีกรอบน่ะ
ขึ้นมาอีกแล้ว
เทื่อแรกลงไปแล้วเด้
เออ
บัดตอนนี้ลงไปแล้วแต่ว่าข้าวเพิ่นก็เน่าซุมที่ ข้าวที่ติดริมน้ำเน่าหมดแล้ว บัดนี้ก็ขึ้นมารอบสองเนี่ยมันสิมาเอาอัน ที่เทิงๆขึ้นมาอีกแหม
อา
ข้าวเขาเจ้าก็เริ่มเน่าแล้วเดะ
จั่นล่ะบอกแต่พ่อใหญ่หำมันหว่านกาดำเอาเลาดำแล้วก็เป็นจั่งใดบัดเบิดคือเก่า
มันก็ยังดีกว่าเพิ่นไปหว่าน
<laughs>
3-4 รอบแหมพี่น้อง
เออ
เขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าเป็นข้าวหว่านเนาะ
เออ
น้ำท่วมมารอบแรกเขาเจ้าก็ไถใหม่หว่านใหม่
เออ
รอบสอง พอท่วมมารอบสามเขาเจ้าก็ไถใหม่หว่านใหม่อีกรอบสาม
เออ
ผมว่ามันเมื่อยกว่าดำเอา
<laughs> เออ พี่น้อง ปิ้งปลาก็สิสุกแล้วจ้ะ
ครับพี่น้องต้องเอาถ่านมาอังมันนำ
โอ้เป็นตาแซ่บหอมห่วยๆอยู่
ถ้างั้นมันก็สิสุกช้า แล้วปลาดุกนี่เราเอาใส่นี่บ่ได้เด้อพี่น้อง นะ
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่นก็สุกแล้วล่ะ โอ้ร้อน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 
ร้อนอ้าวเดะบ้านฝนสิตกก็บ่ตก พี่น้อง ได้กินแล้วล่ะจ้าโอ้เป็นตาแซ่บคักแท้นี่แหม
มาเด้อครับผม FC ทุกท่านเลยครับผม
พี่น้องปลาแดกบอง
พ่อใหญ่อ้นต้น
ลวกผักอันนั้นอิหยังก็มักลิ้นฟ้าจ้าพี่น้อง
พ่อใหญ่อ้นต้น มักลิ้นฟ้าสดพี่น้อง
จ้ะ
นี่ต้นพี่ทวีพี่น้อยพี่ประกรณ์พี่มณฑลพี่ปังปอน
กับแจ่ว แซ่บ สุผู้สุคนจ้ะ
พี่แนน พี่เบน ไอ้หน่อไทยละวัน
ปิ้งปลาโอ๊ยปิ้งปลามันมันพี่น้อง
พี่แหละ
ปิ้งปลา
พี่ดำรงเด้อพี่แจ็ค น้องโชค
ปิ้งปลาตำแจ่วบองจ้ะพี่น้องลวกผักมาเด้อมาเด้อสุผู้สุคนแซ่บๆแซ่บๆ
พี่สายฝนพี่ดำรง ท่านเคน พี่ประมงเด้อพี่ประมง พี่แซม พี่ไงมุ้ย พี่ต้นพี่เอ็ม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนโอ้ย
อาจารย์
เป็นหยังพี่
พ่อขนชัยแม่เนต
แล้วเห็นบองปลาแดกไหม
พี่โต
มันตาแซ่บคักแท้ ปลาก็มันมันพี่น้องมึงนะ อย่าว่าแต่ข้าวใหม่ปลามันเถาะเนาะ ข้าวบ่ใหม่ปลาก็มันคือเก่า
กินสดนี่ก็แซ่บดีเด้อ
แต่ว่าอยู่ร้านค้ามีแล้วเด้ล่ะข้าวใหม่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นเอามาแต่ไส พี่น้อง
ลวกผักพี่น้อง
พ่อปอมบ่ทันได้ออกอยู่พี่น้อง ว่ามันสิได้ออกบ่ได้ออก หมอเพิ่นว่า อยู่หยอดตาให้หายดีซะก่อนยังออก ออกมาแล้วหาติดเชื้อเข้าไปก็สิยากอีกคือเก่าหั้นนะเพิ่นว่า ให้หายคักซะก่อนยังออกว่าซั่น เดี๋ยวนี้ก็นอนหยอดตาอย่างเดียวจ้า
ใกล้ชิดหมอดีที่สุดตอนนี้พี่น้อง อันตรายอยู่ว่าล่ะ เพราะว่ามันเป็นเคส 2 นะ พี่แจ็คเนาะ พี่แจ็คเนาะ สบายดีเนาะ เป็นจั่งใดเนาะครับ พ่อทม พ่อทมค้างัว
<laughs>
งัวราคาลง
บ่เห็นเลย
หายไปเลย
ลงคักเด้
ลงคักอยู่เด้ เขาเจ้าว่า
ก็สิลงคักอยู่ดอกตั้งแต่เนื้อกิโลก็ลงเนาะ
มีเงิน 10,000 ซื้อได้แล้ว ไอ้กิ่ง 10,000 ซื้องัวบ่ได้เด้อพี่น้อง เออ มันก็ค่าข้อคนขาย คนเลี้ยงแหละตอนนี้พี่น้อง
ซื้อมาแพงแล้วขายบ่ได้แม่นบ่
ฮะ
โอ้ มาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ
มากินปลาดุกก่อน
ปลาดุกก็แซ่บแหล้วเนาะ มันเด้อ อยากให้สนใจไปเห็นนั่นอยากให้สนใจไปเห็นเมืองอยู่วัด งามงามอวยสวยอยู่
เป็นหยัง
ปลาดุก <laughs> เพิ่นปิ้งกันใส่ห่อข้าว
อ๋อ
ไปใส่ผ้าเพนมื้อบุญข้าวสากนะ
อืม
เอ้ย อย่าว่าอย่าสะให้บาปท้อซั่นดอก หาปลาเขาละผู้หนึ่งนั่งอื่นน้ำลายอืดอยู่ แจ่วพริกดิบ ได้หลายบ่ปลาแดกโต
อืม
แนวใดแซ่บมันเข้าไปวัดเนาะ
บุญข้าวสาก
กบก็ตัวใหญ่ปลาก็ตัวใหญ่เด้ยัง เบิ่งเอาไปวัด ปลาก็ตัวใหญ่ๆกบก็ตัวใหญ่ เอ้ยกินไปวัดตีดัก ตัวใหญ่บ่เคยไปเทอยู่ จั่งซี้แหล้วเพิ่นปิ้งไปวัด ปลาดุกปลาค่อผู้เพิ่นมีปลาดุกก็ปลาดุกผู้มีปลาค่อก็ปลาค่อ มีกบก็เอากบ
พระมันอยากให้บ่ ปลาดุกว่ามันบ่อใหญ่อยู่แล้วไปวัดมือ
เบิดบ้านเนาะ ทุกหลังคาเนาะ 3-4 ถาด 5 ถาดพู้นแหล้ว ใส่ถาดพาข้าว แจ่วก็เป็นหม้อพู้นแหล้ว
เดี๋ยวไปดักบอง
แม่น บักพริกดิบอีกต่างหากเด้อ แจ่วพริกดิบ ปลาแดกโต
มันต้องให้ขบวนผ้าป่ามาพ้อมื้อจั่งซี้เนาะ
<laughs>
พ่อไปกับมื้อบุญจั่งซี้แหม มาฮอดปั๊บชาวบ้านก็ส่ำเฮ็ดกับข้าวไปวัดอยู่แล้วนะ
แม่น บ่ต้องไปหาแนวอื่นเลย
อืม
กับปลา กับแจ่ว โอ้ย สุดยอดเลย แต่กี้คันว่าบุญเพิ่นสิมาทอดข้าวสารเดะ ยามเข้าพรรษามาทอดข้าวสารพากันหาแนวกินไปหาหอย หานั่นมาต้มมาหั่นไว้ถ้าเพิ่นมักกินลาบหอยเนาะทางโคกมาบ้านเรา
หอยเชอรี่
ทางโคก แต่กี้มันก็มีหอยปัง หอยปังหอยนา เฮ็ดไว้เพิ่น บ่เฮ็ดไว้แต่เพิ่นแล้วไทบ้านก็กินนำคือกันคือเก่า หวานบ่
หวานแม่ คะน้าลวกนี่แซ่บ
เลาโทรมาอยู่ เดี๋ยวนี้เลาอยู่พี้
อยู่ไทย
แม่น
ตั้งแต่พู้นน่ะทันได้กลับบ่
แม่น
อืม
เลาว่าอีกเดือนหนึ่งเลาจั่งสิกลับ เลามาหาพ่อรุน
อืม
มาหาพ่อรุนแล้วสิเลยมาหาเราบัดนี้เลาบ่ไหว
<chuckles> คนป่วยเนาะ
ก็เลยว่า ก็พอดีล่ะแม่พรนั่นดอกพ่อใหญ่ปอมก็บ่ได้อยู่บ้านอยู่โรงบาลอยู่แม่พรมาก็สิบ่มีหมู่เว้าคือเก่า แม่ทองก็อยู่โรงบาลอยู่หั้นก็สิมีแต่สุดใจอยู่ผู้เดียวก็เลยว่า
มาก็บ่พ้อดอก อยู่ทุ่ง <chuckles> คันบ่โทรมาล่วงหน้า
เทิงหม้องอยู่ก็จื้นแม่พรนั่นน่ะฝนตก วางฝนตกนี่ฝนตกริน หรือว่าเออข้อยบ่กลับง่ายดอกอีกเดือนหนึ่งข้อยจั่งสิกลับเจ้าข้อยสิไปใหม่มาใหม่เด้อว่าซั้นแม่นแม่นแม่พรดอก
กินจั่งซี้ผมว่าแซ่บดีพี่น้อง
นั่น พ่อรุนก็ อั่น โทรมาถามข่าวเมื่อวาน เป็นใดพ่อปอมได้ออกบ่แม่ทองว่ามื้อนี้ล่ะพ่อรุนพะนะบัดนี้บ่ได้ออกเด้อพ่อรุน <laughs> บอกใหม่ก่อน <laughs> พ่อบ้านว่ามื้อนี้ได้ออกแท้แน่นอนล่ะพะนะเว้ากับพ่อรุนว่า
โอ้ย อืม
บ่ได้ออก หมอเพิ่นว่าให้ดีซะก่อนจั่งออกเพิ่นว่าออกมาแล้วห่าติดเชื้อเข้าไปอีกก็สิยากอีกไปเริ่มต้นฉีดยาใหม่อีกคือเก่าเพิ่นว่าให้หมอรักษาให้มันเซาซะเถาะพะนะเพิ่นว่า
อืม
เลยว่านอนหยอดตาซื่อแม่นบ่คุณหมอแม่นเออก็ซั้นผมอยู่อยู่แล้วว่า <laughs> คันให้อยู่ฉีดยาอั่นเข้าตาอีกคือเก่าผมบ่อยู่เดะแล้วว่า
อืม
นอนหยอดตาซื่อเดี๋ยวนี้ก็ 80-90% แล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แจ่วบองก็แซ่บ บ่พอลาพี่ลาน้องเด้อเรา
อืม
เพิ่นจ่มมาแรงแล้วเดะ
กำลังแซ่บพี่น้อง กินอ่างโดนแล้ว
แจ่วปลาแดกบองก็แซ่บแหมพี่น้องใส่บักขามน้อยใส่แล้วโอ้ยแซ่บคัก อืม ฉีกปลาแดกฉีกปลาแดก
เพียง กินกับลวกผักนี่กินข้าวได้หลายเด้อพี่น้อง
อืม
ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาติดตามชมมาให้กำลังใจพ่อปอมมาให้กำลังใจช่อง ก็ ตอนนี้อาการพ่อปอมก็คือยังแม่ท้องว่าล่ะประมาณ 80% 90% แล้วครับผมแต่ทางหมอเพิ่นสิ ขอเบิ่งอาการให้ใกล้ชิดดีกว่าเพราะว่าเป็นรอบ2เข้าไปรอบ2พี่น้องก็เพิ่นว่าสิให้หายขาดพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิปล่อยออกมาว่าซั้น ตอนนี้ก็ไคแหน่หลาย 80-90 แล้วล่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอให้พี่น้องมีแต่ความเจริญความสุขความไข้อย่าให้มีเด้อครับผมสวัสดีครับ